สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ 25 รายการนะครับ ท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID Line ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อ ไม่พลาด EP ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ มารับชมรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่ 1 เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่น 2 นะพี่นะ รุ่น 2 นะ นี่ฮะหลวงพ่อแดงปี 2503 นะพี่นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสวยๆเลยนะ ดูหน้าตาหลวงพ่อเนี่ยคมชัดในเม็ดในตาพี่จมูกโด่งๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐดูขอบด้านข้างนะพี่รอยตัดนะคมๆกันเลยพี่ดูเห็นไหม คมๆชัดๆกันเลยนะ นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะแต่เป็นบล็อกหมายเลข7เหมือนกันเนาะพี่เนาะแต่จะมีเส้นขนแมวอยู่ด้านหลังนี่เห็นไหมพี่นี่เส้นขนแมวนะ สวยๆชัดๆเลยเนี่ยเส้นขนแมวยาวๆเลยเห็นไหมยาวเลยพี่ เห็นชัดไหมพี่พยายามใช้เห็นชัดๆเห็นไหมนี่ ไอ้เหรียญรุ่น2นะพี่เนาะถ้ารุ่นแรกจะไม่มีเส้นนี้นะพี่เนาะ แต่เหรียญจะเหมือนกันเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะสวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยเนี่ยทองแดงรมดำนะพี่นะ เหรียญนี้ผมขอ600 บาทพอเนี่ยตาเปล่ายังมองเห็นเลยเห็นไหมพี่ นี่ตาเปล่ายังมองเห็นชัดเลยนะเส้น สวยๆเดิมๆกันเลยนะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี2511นะ หลวงพ่อเนืองหลวงพ่อเนื่อง นะ วัดจุฬามณีนี่สวยๆกันเลยดูหน้าตาหลวงพ่อนี่คมชัดเลยนะพี่นะ เส้นผิวพรรณเรียบตึงกันเลยนะพี่ดู เหรียญนะเรียบตึงเลยนะพี่ดูขอบ ดูนี่เส้น ขอบตัดนี่คมกริบเลยพี่ดูนี่เห็นไหมคมชัดกันเลยนะพี่นะ นี่ปี2511นะหลังยัน5นะพี่ ลาภผลพูนทวีนะหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะหูห่วงปิ้นปิ้นนะ สวยๆเดิมๆกันเลยขอบตัดคมชัดเหรียญเก่าๆนะสนิมเขียวขึ้นเลยพี่ สนิมเขียวขึ้นเลยนะแต่ นี่เป็นเหรียญที่สวยแล้วพี่นะนี่เหรียญสวยๆกันเลยนะผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญละครังนะเหรียญละครังหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะเป็นเหรียญสิริมงคลนะพี่เนาะ สุสานไตรรักเนาะเหรียญสุสานไตรรักลำปางนะฮะ ปี16นะพี่นะ นี่ดูหน้าตาหลวงพ่อนะพี่นะคมชัดเนี่ยดูเส้นนะ เกษมเขมโกหลวงพ่อเกษมเขมโก สวยๆเลยนะ นี่ขอบตัดชัดๆกันเลยนะค่อยๆดูนะพี่เนี่ยดูช้าๆกันนะพี่เนาะ ดูช้าๆดูให้ชัดนี่พี่ ปี16นะพี่นะ เหรียญสิริมงคลนะ สุสานไตรรักษ์ลำปาง สวยๆนะนี่ดู เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมใครมีไว้แล้วโด่งดังทุกคนนะพี่นะ ผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมานะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหอม เหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก2517นะเหรียญเสมาหลังสิงหลวงพ่อหอมนะพี่นะ เสมาหลังสิงหลวงพ่อหอมดูเม็ดตาเปลือกตาหลวงพ่อเนี่ยฮะ ท่านก้มหน้าเนาะ นี่ ชัดๆดูเส้นจีวรนะคมชัดเลยพี่ดูหูดูอะไรนะพี่นะคมชัดเส้นหน้าผากนี่ฮะ ชัดมากเลยนะพี่นะ หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก ขอบตัดคมๆกันเลยพี่ขอบตัดคมๆกันเลยนะ ปี2517นะหลังสิงเนี่ย สวยๆเลยนะโหห่วงปิ้นๆนะ โหห่วงปิ้นๆกันเลย สวยๆเลย เก่าๆเดิมๆกันนะพี่นะนี่ดูชัดๆนะ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากดูด้วยตาเปล่าอีกทีนะพี่นะนี่ชัดๆแบบนี้ผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมา เป็นเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดไรหลวงพ่อเล็กวัดไร2482สวยๆเลยหูเชื่อมห่วงเชื่อม นี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเก่าๆนะ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่นะ เตะสวยๆเลยดูยันนะ2482พี่ ดูมีเส้นวิ่งอยู่ตรงเลข2เห็นไหมพี่2สวยๆเลยนะพี่นะเส้นคมๆกันเลยนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะหลวงพ่อเล็กวัดไรนะพี่นะ ผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นหรือเหรียญสองพี่น้องนะพี่เนาะ หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะพี่นะเหรียญสองพี่น้อง หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ วัดเขาบันไดอิฐเนาะ2512บล็อกไม้กอล์ฟนะพี่ นี่สวยๆเลย ดูหน้าตาหลวงพ่อเนี่ยคมชัดนี่ อันนี้จะเป็นตาสองชั้นนะพี่ตาสองชั้นนะ หลวงพ่อแดงนะ นี่ เปลือกตาสองชั้นดูเส้นนะพี่นะ ดูเส้นวิ่งคำว่าหลวงพ่อนะพี่นะหลวงพ่อแดงนะ เส้นวิ่งมาถึงขอบเหรียญเลยนะพี่ นี่แต่ตรงหลวงพ่อเจริญไม่มีนะ สวยๆเลยนะพี่ดูขอบตัด เก่าๆเลยขอบตัดชัดๆเลยนะพี่ นี่ ดูยันนะเหรียญมันจะหลุมด้านหลังจะเป็นหลุมๆนะเหมือนหลุมกอล์ฟนะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลุมๆสวยๆเก่าๆเลยไป ดูตรงยันนี่นะเห็นไหม นี่สวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ดูด้วยตาเปล่าดีกว่า ถ้าเอียงจะเห็นชัดนะพี่เนาะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วปิดตาหลวงพ่อแก้วเนาะวัดระหารไร่นะหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะพี่นะ วัดละหารไร่ปี19นะปิดตา กาไหลทองสวยๆเลยนะปิดตาสวยๆกันเลยนะ เก่าๆเดิมๆดูนิ้วมือนะนิ้วมือเนี่ยคมชัดเลยนะทุกนิ้วเลยนะพี่นะ ดูนิ้วมือนิ้วเท้านะพี่นะคมชัดกันเลยนะพี่ นี่ขอบตัดด้วยสวยเดิมๆกันเลยพี่ ขอบตัดได้สวยเดิมๆเลยพี่เก่าๆกันเลยนะ นี่ฮะดูด้านหลังนะพี่ยัน ชัดๆกันเลย เอ๊ะเป็นอะไรอะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่เห็นไหม เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะผมขอเพียง600 บาทพอพี่ดูชัดๆอีกที ตาเปล่าเลยนี่600 บาทพอพี่600 บาทนะ <coughs> ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิด หลวงพ่อเกิดวัดสะพาน หลวงพ่อเกิดวัดสะพานรุ่นแรกนะพิมพ์หน้าแก่นิยมนะ2479นะพี่นะ ดูทำหน้าแบบ หลวงพ่อทำหน้าแบบนั่นเลยพี่ดูเส้นหน้าผากเลยคมชัดเลย ดูเม็ดไข่ปลาพี่เม็ดไข่ปลาเนี่ย ชัดทุกเม็ดนะเต็มๆใหญ่ๆเลยนะ หลวงพ่อเกิดเนาะดูชัดๆนะพี่นะนี่ดูชัดๆสวยๆดูขอบตัด ดูด้านหลังฮะ ยันนี่ถึงเลยดูหูห่วงปิ้นๆในยันขอบทุกสี่มุมเลยนะพี่นะ ยันสี่ สวยๆกันเลยนะพี่ เป็นเหรียญที่สวยเลยนะเนี่ยหลวงพ่อเกิดเนาะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหนู หลวงพ่อหนูวัดตโนด2470รุ่นแรก หูในตัวห่วงเชื่อม ดูเม็ดตาหลวงพ่อนะโอ้โหคมชัดเลยหูยันยานกันเลยดูนี่ ดูหูชัดมากเลยนะ เส้นจีวรนี่นะคมชัดเลย เส้นขอบในก็คมเลยนะพี่นะ ด้านหลังนี่ดูยันยันห้านะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญออกสนิมเขียวกินเลยนะ สวยๆเลยดู ทองแดง สวยๆเลยพี่ผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออินวัดโบ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์รุ่นแรกนะ2496สวยๆเลยนะ เป็นเหรียญ สี่เหลี่ยมนะพี่นะดูหน้าตาดิ จมูกอาจจะมี เหมือนจะลอยโดนมานิดหน่อยนะพี่นะเหมือนผ่านการใช้งานมานิดหน่อยแต่ก็ไม่มีอะไร เสียหายเยอะนะพี่ ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดจมูกยังโด่งอยู่นะพี่นะจมูกยังโด่งหู ใบหูคมชัดเม็ดในตาคมชัดดูเส้นหน้าผากพี่ คมชัดเลยนะดูยันนะ สวยๆเลยหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะพี่ ขอบตัดนะฮะวัดโบสถ์หลังยัน หูปิ้นๆเลยนะ นี่ ดูชัดๆนะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะ ผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อรอด เหรียญหลวงพ่อรอดนะฮะวัดคลองเขื่อน2482หลวงพ่อรอดนะ นี่ท่านใดมีไว้ รอด ทุกสถานการณ์ นี่ดูหน้าตาหลวงพ่อนะโอ้โห หน้าดุมากเลยครับดูเส้นหน้าผากเลยคิ้วขมวดเลยนะ เข้มขังหน้าดูเลยหลวงพ่อรอด ดูขอบข้างพี่โอ้โหนี่ขอบข้าง ชัดๆเลย ดูยันหลวงพ่อเนี่ย ยันนี่คมชัดเลย นี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับหลวงพ่อรอดนะหลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะพี่นะผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทนะดูชัดๆอีกหนึ่งรอบ ต่อมาฮะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อดูเศรษฐีหลวงพ่อดูวัดสแกนะพี่นะ เหรียญสู่วัดสแกนะนี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะ2531มีรอยปั๊มนี่นะพี่นะชัดๆกันเลยดูการไหลทองไว้สวยเลย ดูนะ ดูให้ชัดๆก่อนนะพี่นะนี่ดูให้ชัดๆกันเลย ดูส่อง ชัดๆกันก่อนนะพี่นะดูยันพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ดูด้วยตาเปล่าจะชัดกว่านะพี่ เหรียญเศรษฐีหลวงพ่อดู พรหมปัญโยวัดสแกผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียงหลวงพ่อเนียง หลวงพ่อเนียงวัดสองพี่น้อง2468 2468สวยๆเลยนะหลวงพ่อเนียง สวยๆนี่เก่าๆกันเลยพี่ นั่งขัดสมาธิ นี่สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะ อ๋อเป็นขอบกระบอกนะพี่นะ หูเชื่อม นะพี่เก่าๆเดิมๆดูค่อยๆดูนะพี่ ดูให้ชัดๆก่อนนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะฮะ สวยๆเก่าๆเดิมๆนะหลวงพ่อเนียงพี่หลวงพ่อเนียงนะพ่อ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมานะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่ง หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะ2481โอ้เชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่อดิ่ง นี่ ดูกันชัดๆนะพี่นะหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว พระครูพิบูล คณารักษ์นะดู หน้าตาหลวงพ่อคมชัดดูมุมปากพี่ มุมปากนะ ดูเส้นดูสวยๆเลย เป็นขอบกระบอกนะพี่นะ ดูหลังยันเนี่ย2481โอ้เชื่อมห่วงเชื่อม สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ นี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆมาดูด้วยตาเปล่าอีกหนึ่งรอบยังเห็นชัดเลยไม่เห็นตรงรอเรือไม่มี ยันนะนะเหมือนรอเรือ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อกล่อม ใช่ไหม หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาส2470 หูเชื่อมห่วงเชื่อมครับหลวงพ่อกล่อม2470นะพี่ โอ้ยขอโทษ ลื่นครับ เนี่ย2470สวยๆเลยเก่าๆดูหลวงพ่อแล้วนั่ง ดูนิ้วมือนะนิ้วมือนี่ชมชัดกันเลยนะพี่นะดูนะ สวยๆเดิมๆแล้วขอบกระบอกนะเป็นเหรียญขอบกระบอกดูยันนะเป็นยันที่แปลกมากผมไม่เคยเห็นนะพี่นะ ยันเก่าโบราณเป็นยันโบราณเลยนะพี่นะดู ไม่ค่อยได้พบเห็นนะ ยันแบบนี้นะพี่นะสวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่เหรียญนี้เนาะ หลวงพ่อกล่อม หลวงพ่อก้อม วัดโพธาวาสผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะฮะ2502นะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน2502เนื้อทองแดงสวยๆจมูกโด่งๆในตาคมๆนะพี่นะ ดูนะฮะจมูกโด่งๆในตาคมๆสวยๆเดิมๆเก่าๆนี่ ยันนะพี่นะ สวยๆนะโหห่วงปิ้นๆกันเลยนะพี่สวยๆเดิมๆกันเลยดูดิ ขอบตัดชัดๆนะฮะพี่นะหน้าตาหลวงพ่อนี่คมชัด หน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะดู ด้วยตาเปล่าอีกทีหนึ่งนี่ จะมีเหมือนเนื้อเกินตรงนี้นะ ตรงนี้นะพี่เห็นไหม ผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะ2473 2473นะหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะ เป็นเหรียญสวยๆเลยนะ นี่เก่าๆลายกระหนกคมชัดเลยนะพี่นะลายที่ทำไว้คมชัดเลยนะนี่ดู สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เอาขอบนะพี่นี่ขอบชัดๆด้านหลังเป็นปิดตานะ ปิดตาสวยๆหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญพระชินราชนม พระชินราชพิมพ์นมโตเนาะหลวงพ่อสุขวัดป่าคอมะขามเท่า นี่หลวงพ่อสุข ชินราชนมพิมพ์นมโตนะชินราชนมโตนะเขาก็เรียกกันนะพี่เนาะ ชินราชพิมพ์นมโต สวยๆก็เลยพี่ดู หูเชื่อมห่วงเชื่อม ดูเม็ดไข่ปลานะทางล่างจะชัดทางบนจะไม่ค่อยชัดนะพี่นะ นี่เข้าตำราเลยพี่2460นะพี่เนาะเหรียญนี้พศ2460นะ เก่าๆเดิมๆนี่ฮะเก่าๆกันเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆแบบนี้ผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลังยันตะก้อนะพี่นะ2506กระไหลทองสวยๆดูหน้าตาหลวงพ่อนี่คมชัดดูเส้นนะเส้นขึ้นที่หูนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยเส้นขึ้นที่หูนะพี่นะ ดูเส้นผมของหลวงพ่อนะคมชัดเลยนะพี่ดูเห็นเป็นเส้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 นเลยนะ ดูริ้วจีวรดูไหปลาร้าพี่ดูคมลึกชัดเลย เป็นเหรียญขอบในวิ่งได้ เป็นเหรียญ2ขอบแล้วมัน2ขอบเลยพี่เห็นไหมขอบในครบเลยนะ นี่ ขอบตัดคมชัดหลังยันตะก้อปี06สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ นี่หูปิ้นปิ้นกันเลยนะหูปิ้นปิ้นกันเลย ขอบตัดได้สวยอีกข้างหนึ่งนะพี่นะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะดูด้วยตาเปล่าอีกทีหนึ่งหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวง พ่อกลั่นวัดพญาต2469พิมพ์ตะขอเบ็ด เนื้อทองแดงนี่2469สวยๆได้เนื้อทองแดงนี่หายากแล้วนะพี่ หายากนะอันนี้ผมไปเหมาบ้านมานะผมก็ได้มาแบบนี้นะพี่นะ อุ้ย ขออภัยเดิน ดูพิตะขอเบ็ดนะพี่คมชัดเลยเห็นไหมนี่ พยายามจะให้ดูให้คมนะ เบอร์ไปแล้วครับนี่ตะขอเบ็ดนะพี่นะ ชัดๆเลย สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะพี่ มองด้วยตาเปล่ายังเห็นเลยนะพี่นะตะขอเบ็ด คมชัดวันนี้ผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเสือวัดสามกอหลวงพ่อเสือวัด สามกอ2492กระไหลทองสวยๆหน้าตาคมชัด ดูเส้นข้าง หูข้างหูนะ ตรงคอจะมีเส้นขีดโดออกมานะพี่นะขีดยาวออกมาเห็นไหมพี่ ชัดเลยนะครับ นี่ สวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่ดู2492หลังยันสี่หูห่วงปิ้นๆนะ นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะหลวงพ่อเสือวัดสามกอแล้วพี่นะดูนะมองด้วยตาเปล่ายังเห็นเลยนะผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทพอ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย2483นะครับปู่เชื่อมห่วงเชื่อมกระไหลทอง สวยๆดูหน้าหลวงพ่อนะคมชัดเลยดูหู ดูปากนะพี่เนี่ยคมชัดเลยสวยๆดูองค์นะ เป็นขอบกระบอกนะครับอันนี้ ดูด้านหลังนะ จะเป็นรอยวน รอบเหรียญเลยนะพี่นะ รอยวนรอบเหรียญเลย หลวงพ่อปานวัดบางเฮียกระไหลทองนะ นี่2483ผมขอ600 บาทพี่600 บาทต่อมาเป็นเหรียญพระแก้วมรกต วัดภาษี2475นะวอกนอกนะพี่เจนีวา เป็นเหรียญสวยเลยครับเหรียญนี้นะกระไหลทองนะพี่นะ จะเหลี่ยมทองนะพี่นะโอ้โห สวยมากเลยนะครับ เป็นบล็อกนอกแล้วพี่เนาะเจนีวาเนี่ยกงจักรนะคมชัดเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะปี2540นะเสมาหลวงพ่อเพิ่ม วัดกลางบางแก้วดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดดูผิวนะเป็นเครื่องขนแมววิ่งทั่วเหรียญเลยพี่ เห็นไหมฮะชัดไหมพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อนะฮะ ดูเส้นหน้าผากคมชัดมากเม็ดในตานี่โอ้โห เม็ดเบ้อเร่อเลยพี่จมูกโด่งมากเลยนะ สวยๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยมีรอยจานอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะพี่นั่นเนี่ยไปเขียนว่า เห็นไหมพี่ สวยๆเก่าๆเลยนะ เดิมๆกันเลยนะหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะพี่นะดูด้วยตาเปล่าอีกหนึ่งรอบ รอยจานมองได้เห็นชัดเลยนะพี่นะผมขอ600 บาทพอพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นหลวงปู่เปลี่ยนนะหลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้ หลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้ หรือวัดชัยชุมพร การบุรี นะ2472เป็นเหรียญรุ่นแรกครับพี่เนาะเนื้อทองแดงแต่ อันนี้จมูกจะมีรอยหน่อยนะพี่นะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยเนาะเป็นเหรียญนานแล้วพี่เนาะมันก็ต้องมีเก่ามีสึกกันบ้างนะครับ นี่ฮะผมได้มาแบบนี้ผมก็ขายแบบนี้เลยครับพี่ เป็นหูห่วงปิ้นๆเลยอันนี้น่าจะเป็นบล็อกยันเบี่ยงนะพี่นะเป็นบล็อกยันเบี่ยงเนาะ บล็อกยันเบี่ยงสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยเนื้อทองแดงนะพี่นะผมขอ600 บาทนะพี่นะ600 บาทพอนะ วันนี้ทั้งถาดนี้เหรียญละ600หมดเลยนะพี่นะทั้งถาดนี้เหรียญละ600หมดเลย ดูให้ชอบก่อนนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก่อนนะแล้วโทรมาปิดกับเราได้เลยนะให้นะ ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่หรือ ดูยังไม่ชัดยังไงนะทักไลน์มาดูเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เลยนะพี่นะ วันนี้ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ